ข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยกับพี่ช้างในงานช้างสุรินทร์จ้า
หนึ่งไม่เข้าใกล้กันไปนะ ถึงพี่ช้างจะน่ารักแต่ตัวใหญ่มาก ให้รักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของทั้งเราและช้างเลยนะคะ
สอง ไม่สัมผัสโดยตรง ห้ามลูบหรือสัมผัสพี่ช้างโดยที่ไม่มีควานช้างดูแลนะคะ เก็บมือไว้ในที่ปลอดภัยก่อนนะ
สาม ถ่ายรูปต้องขออนุญาต ก่อนจะแชะแชะรูปสวยๆ ให้ถามควานช้างก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะช้างบางเชือกอาจจะตกใจแฟลตทำให้ไม่สบายใจได้ค่ะ
สี่ ไม่ยื่นอาหารเอง อย่าให้รางวัลพี่ช้างใช่ไหมคะ แต่ต้องให้ควานช้างเป็นคนดูแลการให้อาหารเท่านั้นนะคะ
ห้า อาหารที่อันตรายไม่เอาเลย ห้ามให้อาหารที่มีสารอันตรายหรือสารปนเปื้อนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะทำให้พี่ช้างไม่สบายมากๆเลยค่ะ
หก ไม่มึนเมาใกล้ช้าง หากดื่มมาแล้ว ให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พี่ช้างเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายค่ะ
เจ็ด แยกน้องหมาน้องแมวไว้ก่อน ไม่นำสัตว์เลี้ยงอื่นเข้ามาใกล้ช้างนะคะ เพราะอาจทำให้ช้างบางเชือกตกใจหรือแสดงการดุได้ค่ะ
แปด ดูแลน้องเล็กอย่างใกล้ชิด คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอย่าปล่อยให้เด็กๆเดินตามลำพังนะคะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเลยค่ะ
เก้า มี เก้า มีคำถามถามควานช้างเลย ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับพี่ช้าง ถามควานช้างได้เลย พวกเขายินดีให้ข้อมูลค่ะ
สิบ ทำตามคำแนะนำอย่างตั้งใจ ข้อปฏิบัติที่ควานช้างหรือเจ้าหน้าที่แนะนำคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ ทำตามอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
สิบเอ็ด นั่งแท็กซี่ช้างต้องระวัง ระวังเรา ระวังช้าง ขึ้นลงที่เกยเท่านั้นและทำอย่างระมัดระวังนะคะ ห้ามหยอกล้อหรือเล่นซนขณะอยู่บนหลังช้างอาจเป็นอันตรายได้ค่ะ คำแนะนำพิเศษ เด็กอ่อน สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ ไม่ควรนั่งแท็กซี่ช้างนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
สิบสอง เป็นมิตรกับพี่ช้าง ห้ามหยอกล้อ ยั่วยุ หรือรังแกพี่ช้างนะคะ เรามาเที่ยวอย่างสุภาพ และเป็นมิตรกับเพื่อนตัวใหญ่กันนะ
ด้วยรักและปรารถนาดี จากชาวสุรินทร์ทุกท่าน โรงเรียนสุรวิทยาคาร โรงเรียนสิรินธร สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อให้การท่องเที่ยวของทุกคนเต็มไปด้วยความสุขและความปลอดภัยค่ะ อยู่ดีมีช้าง Amazing Thailand อยู่ดีมีช้าง Amazing Thailand เที่ยวให้สนุกและเก็บภาพความประทับใจกับช้างแสนรู้นะคะ
ขออยู่ดีมีช้างดังๆใหม่ครับ ห้า สี่ สาม สอง
อยู่ดีมีช้าง Amazing Thailand เที่ยวให้สนุกและเก็บภาพความประทับใจกับช้างแสนรู้นะคะ